สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ สิบห้า มกราคมปี สองพันยี่สิบห้า เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับ ว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ผลฟุตบอลโกปาเดลเรย์สเปนกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นรอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับ โอเรนเซ่ก็แพ้กับบาเลนเซียไป ศูนย์ต่อสอง ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ ยี่สิบเอ็ด เชลซีเสมอกับบอร์นมัธสองต่อสอง เวสต์แฮมยูไนเต็ดเอาชนะฟูแล่ม สามต่อสอง เบรนท์ฟอร์ดเสมอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองต่อสอง และนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็เสมอกับลิเวอร์พูลไป หนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นลิเวอร์พูลมีอยู่ สี่สิบเจ็ด คะแนน ที่สองเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์มีอยู่ สี่สิบเอ็ด คะแนน ที่สามเป็นอาร์เซนอลมีอยู่ สี่สิบ คะแนน ที่สี่เป็นเชลซีมีอยู่ สามสิบเจ็ด คะแนน ที่ห้าเป็นนิวคาสเซิลมีอยู่ สามสิบห้า คะแนน และที่หกเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีอยู่ สามสิบห้า คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบแปด เป็นอิปสวิชทาวน์มีอยู่ สิบหก คะแนน ที่ สิบเก้า เป็นเลสเตอร์ซิตี้มีอยู่ สิบสี่ คะแนน และที่ ยี่สิบ เป็นเซาท์แฮมป์ตันก็มีอยู่ หก คะแนน ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สิบเจ็ด โฮลสไตน์คินเอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป สี่ต่อสอง โวกบวกเอาชนะโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัค ห้าต่อหนึ่ง ไบเออร์เลเวอร์คูเซนเอาชนะไมนซ์ศูนย์ห้า หนึ่งต่อศูนย์ และไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็เอาชนะไฟบวกไป สี่ต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่หนึ่งเป็นบาเยิร์นมิวนิกมีอยู่ สามสิบเก้า คะแนน ที่สองเป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซนมีอยู่ สามสิบแปด คะแนน ที่สามเป็นไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมีอยู่ สามสิบสาม คะแนน ที่สี่เป็น อาร์ บี ไลป์ซิกมีอยู่ สามสิบ คะแนน และที่ห้าเป็นไมนซ์ศูนย์ห้าก็มีอยู่ ยี่สิบแปด คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ สิบหก เป็นไฮเดนไฮม์มีอยู่ สิบสาม คะแนน ที่ สิบเจ็ด เป็นโฮลสไตน์คินมีอยู่ สิบเอ็ด คะแนน และที่ สิบแปด เป็นโบคุมก็มีอยู่ หก คะแนน ผลฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดตกค้างนัดที่ สิบเก้า โคโมแพ้กับเอซีมิลานไป หนึ่งต่อสอง และอาตาลันตาก็เสมอกับยูเวนตุสไป หนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้อาตาลันตาอยู่ที่ สาม มีอยู่ สี่สิบสาม คะแนน ยูเวนตุสอยู่ที่ ห้า มีอยู่ สามสิบสี่ คะแนน เอซีมิลานอยู่ที่ เจ็ด มีอยู่ สามสิบเอ็ด คะแนน และโคโมอยู่ที่ สิบหก ก็มีอยู่ สิบเก้า คะแนน ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดตกค้างนัดที่ สิบเก้า พลีมัธเสมอกับออกฟอร์ดยูไนเต็ดไป หนึ่งต่อหนึ่ง และคาร์ดิฟก็เสมอกับวัตฟอร์ดไป หนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้วัตฟอร์ดอยู่ที่ แปด มีอยู่ สามสิบแปด คะแนน ออกฟอร์ดยูไนเต็ดอยู่ที่ สิบเจ็ด มีอยู่ ยี่สิบเก้า คะแนน คาร์ดิฟอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด มีอยู่ ยี่สิบสี่ คะแนน และพลีมัธอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ก็มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด คะแนน ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดตกค้างนัดที่ สิบเจ็ด ดันดี เอฟซี เสมอเซลติกไป สามต่อสาม ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เซลติกอยู่ที่ หนึ่ง มีอยู่ หกสิบ คะแนน ส่วนดันดี เอฟซี อยู่ที่ เจ็ด ก็มีอยู่ ยี่สิบเจ็ด คะแนน และผลฟุตบอลไทยลีกหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ สิบเจ็ด ลำพูนวอริเออร์เอาชนะนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ไป สามต่อศูนย์ และนครปฐมยูไนเต็ดก็เสมอกับหนองบัวพิชญ เอฟ ซี ไป หนึ่งต่อหนึ่ง ส่วนตารางคะแนนตอนนี้นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี อยู่ที่ เก้า มีอยู่ ยี่สิบเอ็ด คะแนน ลำพูนวอริเออร์อยู่ที่ สิบ มีอยู่ ยี่สิบ คะแนน หนองบัวพิชญ เอฟ ซี อยู่ที่ สิบสอง มีอยู่ สิบเก้า คะแนน และนครปฐมยูไนเต็ดอยู่ที่ สิบห้า ก็มีอยู่ สิบสาม คะแนนนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ